ด้วยเอามาตรงเออ
สวัสดีครับ
ตอนขึ้นรถมาเหรอ
วันนี้ก็จะมาทำกระเพราเนื้อ
ได้เลย
นะครับ ใส่ใบยี่หร่านู่เต็มเลยครับ
หาอะไรมันกินด้วยลูกมันมีปลา
ต้มไว้ครับ หาอะไรให้มันกินด้วยโน่ไม่ใช่ <laughs> ครับผมเดี๋ยววันนี้จะลงเรียวๆบรรยากาศทุ่งนาครัวบิ๊กสุรินทร์ครับ ครับผมมีร่มด้วย
ไปบอย
โอเคครับ
กราบสวัสดีครับวันนี้อยู่ที่กระท่อมปลายนาครัวบิ๊กสุรินทร์ครับวันนี้ผมก็จะมาทำกระเพราเนื้อวัวใส่ใบยี่หร่าหรือว่ากระเพราควายครับเนี่ยขั้นตอนแรกผมก็จะมาผัดพริกกระเทียมนี่แหละครับผัดให้หอมๆเลยครับใส่ใบยี่หร่าลงไปด้วยครับแล้วก็มาเอาเนื้อนี่แหละครับที่สับละเอียดๆเนี่ยครับมาผัดให้แห้งๆเลยครับวันนี้ตั้งใจจะผัดกระเพราให้แห้งๆครับวันนี้บรรยากาศที่ท้องทุ่งนาครัวบิ๊กสุรินทร์ก็บรรยากาศดีเช่นเคยครับส่วนน้ำซอสผมก็จะใช้ซอสฟ้าเขียวซอสหอยและผงชูรสแล้วก็รสดีด้วยครับวันนี้ก็มีต้มเปื่อยเนื้อวัวด้วยครับนี่ครับเสร็จแล้วครับนี่ใส่ใบยี่หร่าลงไปหอมๆครับเสิร์ฟใส่จานแล้วก็เอาไปให้พี่ๆโกเมนพี่บิ๊กสุรินทร์และพี่ตามมาทีหลังได้ชิมกันครับวันนี้
เอาทุกวัน
โอ้นึกว่า
โอ้ยคนจะนอนก็ไม่ได้นอนอีก
นึกว่าแต่ นึกว่าแต่พระนอนครับ
เอาเลยเอามามาถวายพระผม
ตื่นกิน จะเอาชิมก่อนครับชิมชิมก่อนโอ้เด็กซีเลยเด็กกี่คอมเมนต์นะเด็กซีบานเด้งเจ๊ติด
ผัด กะเพราวัวใส่
กะเพราควาย
เอาควาย
ผัดกะเพราควายใส่เนื้อวัว
อืม อืม
ครับผมเชิญเชิญจำวัดต่อครับ ชิมก่อน
อร่อย เอาน้ำมันด้วย
แบบ
น้ำน้ำ
น้ำด้วย
โอลโอล
เออ
รสดี
เดี๋ยว น้ำน่ะ
พอแล้วกินให้กินแค่นี้แหละ เอามามาครับชิมก่อนชิม
อันนี้ผัด
กะเพรา วัวใส่กระเพราควาย
อืมผัดกับผัดไอ้กะเพราควายใส่เนื้อวัว
อ่า
นี่เราต้องกินแบบนี้ดิกินแบบเมี่ยง
นั่นแหละ
พี่น้อง กะเพราควายก็คือใบยี่หร่านะครับพี่น้องครับใบยี่หร่าก็จะมีรสเผ็ด พิเศษเวลาเขาทำอาหารป่าเนี่ยนะครับก็จะนิยมใส่กัน
ถ้าบันเยอะไอ้จำความยืมความ
อืม อืม
อ๋อผ่านนะครับเออ
ครับครับผม
ชิดๆครับก็ประมาณนี้ครับ
เค็มเค็มไปหน่อย
บรรยากาศโอ้ไม่เค็มเท่าตาบิ๊กผัดคืนนั้นครับ
<laughs>
<laughs> ผมยังจำได้ครับกินแล้วเป็นโรคไตครับก็ประมาณนี้ครับเมนูถ้าใคร